ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ ลุงหารไม้เก่าสาขา2อยู่นะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปชม บ้านหลังที่2นะครับที่เป็นบ้านไม้น็อคดาวน์ ของลุงหารบ้านไม้เก่านะครับที่อยู่ด้านหลังผมนั้นเป็นหลังที่2ครับ เป็นบ้านแฝดทรงไทยนะครับศาลายกสูง เดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับว่าลักษณะ ด้านในนั้น มีห้องนอนเป็นแบบไหนนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับบ้านไม้ เก่าของลุงหารนะครับ ที่เป็นบ้านไม้เก่าน็อคดาวน์นะครับหลังที่2นะครับ เป็นแบบ ทรงไทยนะครับบ้านแฝดทรงไทย พร้อมกับศาลายกสูงนะครับ ที่มีห้องนอนนะครับถึง2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ แล้วก็1ห้องครัว ราคาหลังนี้นะครับอยู่ที่ 900,000 บาท นี่ครับ ลักษณะบ้านบันไดที่เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เสา หลายๆเสาที่ยกสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมด้านบนเลยนะครับ นี่ครับบันไดที่เดินขึ้นมาโอ้สวยงามมากเลยนะครับ ตรงบริเวณที่เป็น ศาลานะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมองเห็นวิวด้านล่าง ได้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับตรงศาลานะครับจะมีม้านั่งพร้อมกับพนักพิงนะครับ อยู่สองด้านเลยนะครับ เป็นบริเวณที่กว้างด้านบนก็จะเป็นฝ้า หลุม นะครับที่ทำจากฝ้าไม้นะครับ มีสายไฟที่เดินไว้ให้สามารถที่จะต่อ หลอดไฟได้เลยนะครับ นี่ครับดูบริเวณ ด้านนอกนะครับเหมาะสวยงามมากเลยนะครับ เพิ่งทาสี แล้วเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่วันนี้ก็ มีการทาสีที่พื้นห้องด้านในอยู่นะครับ ครับบ้านไม้ลุงหารนะครับเป็นบ้านไม้เก่านะครับที่เอาไม้เนื้อแข็ง มาสร้างเป็นไม้น็อคดาวน์บ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ ที่สวยงามมากอยู่ที่อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคาม นี่ครับประตูเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ ตรงด้านในตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับมองด้านซ้าย นะครับท่านผู้ชมก็จะมอง เห็นบริเวณห้องโถงนะครับก็จะเห็นว่าเป็นหน้าต่างนะครับที่เป็นบานเลื่อนนะครับ ก็จะมีช่องที่ให้เราใส่ กระจกนะครับ ทำให้ได้รับแสงสว่างนี่ครับห้องนอน ที่มีอยู่ห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุม มาเป็นฝ้าไม้นะครับที่ สวยงามมากเลยนะครับเดินสายไฟไว้ให้ ผนัง เป็นผนังไม้นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ บิวอิน อยู่ในห้อง พร้อมราวแขวนเสื้อที่อยู่ด้านในให้เลยนะครับ พร้อมกับตู้อเนกประสงค์ที่อยู่ด้านบน นี่ครับ ประตูเป็นประตูบานเลื่อนทั้งสองบานนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออก ทั้งสองบานพร้อมกับมีช่องที่จะให้ใส่กระจกนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม แสงสว่างภายในห้องให้ มีความแสงสว่างได้อย่าง เพียงพอเลยนะครับ นี่ครับบานเลื่อนประตูของห้องนอนสามารถที่จะเลื่อนได้อย่างง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไม้เก่า ที่เนื้อแข็งนะครับที่สวยงามมากนะครับเวลาทาสีแล้วสวยงามจริงๆเลยนะครับ ในตัวเนื้อไม้ ในราคา 900,000 บาทนะครับ ที่พาให้ชมนะเป็นห้องนอนแรกนะครับนี่ครับห้องครัว ท่านผู้ชมดูเคาน์เตอร์ห้องครัวนี่ครับมีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อยเลยนะครับบริเวณห้องครัวก็ กว้างขวางดีเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้มีช่องหน้าต่าง2ด้านเลยนะครับเป็นหน้าต่าง บานสไลด์นะครับ ทำให้ได้รับแสงสว่างนะครับอยู่ตรงบริเวณห้องครัวนี้นะครับ ส่วนห้องโถงตรงนี้นะครับก็จะมี หน้าต่างที่รับแสงสว่างนะครับ ประตูทางด้านซ้ายนี้สามารถที่จะเปิด เข้าไปในห้องน้ำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นห้องน้ำด้านนี้สามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปได้2ด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านที่อยู่ตรงห้องโถงนี้ กับเปิดประตูเข้าทางด้านในห้องนอนนะครับ สามารถที่จะเปิดประตูเข้าได้2ด้านเลย นี่ครับบรรยากาศของ ห้องน้ำนะครับ ฝ้าเพดาน ช่อง รับแสงในห้องน้ำนะครับแล้วก็ช่องลมด้วย นี่ครับตรงที่ห้องโถงนะครับ ตรงฝ้าเพดานด้านบน ในอีกห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ที่อยู่ตรงข้ามกับห้อง แรกที่พาไปชมนะครับ ตอนนี้ ทางช่างเขากำลังทาสีพื้นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปได้นะครับแต่ว่าผมจะถ่ายให้ดูนะครับให้บรรยากาศให้ดูรอบๆนะครับ ตอนนี้กำลังทาสี ช่างทาสีอยู่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายนี่ครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับมี ตู้เสื้อผ้านะครับ ที่ built-in เป็นไม้นะครับ นี่ห้องน้ำอยู่ด้านใน มีประตูเข้า ประตูบานด้านเดียวนะครับ สำหรับห้องนอนห้องนี้ นี่ครับฝ้าหลุม ที่เป็น ไม้นะครับ แล้วก็เดินสายไฟให้ สามารถที่จะต่อ หลอดไฟได้เลยนะครับ ต่อสวิตช์ได้เลย เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศ ไม้ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยดูแล้วมันสวยงามมากเลยนะครับสำหรับไม้เก่าที่เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งนะครับ ที่นำมาสร้างเป็นบ้านไม้น็อคดาวน์ ของลุงหารไม้เก่านะครับ สาขา2ที่อยู่ที่อำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคาม นี่ครับ ลายไม้สวยๆทาสีเข้าไปเลยยิ่งเด่น สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับบ้านไม้หลังที่2นะครับที่เป็นแบบ บ้านแฝดทรงไทยนะครับ ศาลายกสูงนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวราคา 900,000 บาทนะครับ โอ้นี่ครับดูบรรยากาศด้านนอกนี่ครับ บ้านไม้ยกสูงเราจะเห็นช่างอันนี้กำลังทาสีอยู่นะครับที่อยู่ด้านนอก ด้านในก็ทาสีทาพื้น ด้านข้างก็ทาสี ไม้ด้านข้างนะครับผนังด้านข้าง ด้านล่างก็ทาสีนะครับนี่ครับด้านล่าง พื้นยกสูงมากเลยนะครับเป็นพื้นที่ที่กว้างผมว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับซื้อบ้าน ลักษณะบ้านไม้น็อคดาวน์ยกสูงนี้นะครับ ใต้ถุนก็สามารถที่จะจอดรถหรือว่า นั่งเล่นใต้ถุนบ้านนะครับทำให้อากาศเย็นสบายดีนะครับเวลามีลมพัดมายิ่งหน้าร้อนผมว่าถ้าเราได้มานั่งกันในใต้ถุนบ้านเนี่ยผมว่า มันก็จะคลายร้อนได้มากเหมือนกันนะครับ เวลาที่ฝนตกมาน้ำหลากน้ำท่วมนะครับมันก็จะท่วมด้านล่างแต่ว่าในตัวบ้านนั้นก็ไม่ได้ท่วมนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆ
บ้านไม้ของลุงหารนะครับที่เป็นบ้านไม้เก่าแบบน็อคดาวน์หลังที่2นะครับที่เป็นหลังที่สวยงามมากเลยนะครับเป็นบ้านแฝด ทรงไทยนะครับ ที่มีศาลายกสูง ที่มีถึง2ห้องนอน2ห้องน้ำและก็1ห้องครัวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0817298941 หรือสอบถามไปที่เบอร์โทร 0810537595 ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ